เรตไม่มีน้ำจืด ต้องเอาน้ำทะเลมาทำน้ำจืด ไม่มีการเกษตร อาศัยแรงงานต่างชาติอินเดียปากีสถานและอื่นๆนะฮะ
มืดมากเลยอะถ่ายไม่ได้
และ ที่ดูไบ ไม่มีคนมาช้อนซื้อเหมือนของเมืองไทยเราพอเราล่มสลาย คนยุโรปคนอเมริกามาช้อนซื้อและขายคืนให้เรา นะฮะ
ที่ซื้อไม่ได้ก็เพราะว่า
ถ่ายไม่ถ่ายมืด
ทางยุโรปทางอเมริกาก็จะ
ถูกต้องอ่ะไม่มีคนช้อนซื้อเพราะคนที่ช้อนซื้อนั้นมันไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับวันพุธหน้าพบกันใหม่ตอนนี้ก็กลับไปพบกับสามพิธีกรของเราครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอาดำรงแล้วก็คุณอาสุวพันธ์ด้วยนะครับ ก็มาเปิดเรื่องราวของดูไบ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนนักเนี่ยอาจจะรู้จักดูไบน้อยแล้วก็เคยไปน้อย แต่คนสนใจเยอะดูอย่าง เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ อยากไปเที่ยวดูไบจัง ช่วงคุณดำรงมีความรู้ดีจังแหม เดี๋ยววันพุธหน้ามาพบกับอาดำรงอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงผู้สร้างผู้สมในบุษบาบานเช้า
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่เรามีเรื่องของการหยุดการยุติที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเลย อยู่หน้า ยุติความรุนแรงต่อสตรีสักทีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางการบินไทยค่ะเขาได้มีการแถลงข่าว การเผยแพร่ภาพยนตร์โฆษณาการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงค่ะ
ต้องปรับเรื่อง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 
โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้ร่วมกับสำนักงานโครงการกำลังใจในพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากระทรวงยุติธรรมและกองโครงการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติสำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าที่เรารู้จักในนามของ นี้นะคะก็ได้จัดทำเป็นภาพยนตร์โฆษณาขึ้นมาค่ะมีความยาว สามสิบ วินาที โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในฐานะทูตสันถวไมตรีของยูนิเซฟทรงร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ และภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นะคะ ก็จะทำการเผยแพร่ในทุกเที่ยวบินของการบินไทยที่มีอุปกรณ์จัดฉายวันละประมาณ สองร้อยห้าสิบ เที่ยว จะเริ่มฉายตั้งแต่ปีหน้าปีใหม่เลยนะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็จะฉายเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการรับบริจาคบนเครื่องบินด้วยเพื่อหาทุนสมทบเข้ากองทุนยูนิเซฟต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าผู้โดยสารทุกเที่ยวบินของการบินไทยก็สามารถร่วมบริจาคเงินเข้ากองทุนนี้ได้ด้วย เราจะได้มาหยุดยุติความรุนแรงที่ผู้ชายมีต่อผู้หญิงไม่ว่าการกระทำวาจาอะไรก็ตามค่ะ
เอ๊ะต่อไปนี้ฉันจะลุกขึ้นสู้เป้จริงๆค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ยอมให้เป้มาทำร้ายผู้หญิงต่อไป
ใช่ค่ะ
ยอมเป็นผู้ร้ายครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการบินไทยนะคะ ก็ต้องนึกถึงเรื่องของการเดินทางที่ปลอดภัยด้วย ตรงกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ค่ะ จะเป็นปีแห่งความปลอดภัยในการคมนาคมนะคะ โดยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ก็จะมีงานนะคะ โดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐ มนตรีค่ะ จะไปเปิดงานนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีแห่งความปลอดภัยคมนาคมนะคะ โดยที่จะมีการปาฐกถานะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ โดยมีนายสากลซารัฐมนตรีกระทรวงการขออภัยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ไปร่วมงานด้วย แล้วก็นอกจากนี้ภายในงานก็จะมีนิทรรศการต่างๆนะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ กับชื่อว่าในหลวงกับกระทรวงคมนาคมรวมไปถึงนวัตกรรมค่ะ
อ๋อช่วงนี้เนี่ยมันร้อนจังเลย รู้สึกว่าเอ่อตามันร้อนยังไงไม่รู้ เราเห็นแฟนคลับของ เอ เอฟ เนี่ยเยอะจริงๆ มีใครเนี่ย คุณซิ่ง ซิ่ง ผม ก็นี่ไงซิ่งเนี่ย คนเนี้ยซิ่งเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้รอนนะฮะ แล้วก็ซานิโอ้เยอะแยะไปหมดเลย เอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพบกับ เอ เอฟ นะครับ มีทั้ง สี่ ห้า หก มากันเต็มสตูดิโอ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับเขากันครับ รอสู้ๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ